สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดวันว่างๆวันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำรถถังจากเศษเหล็ก นะครับ ขั้นตอนแรกเลย เราต้องทำโครงและช่วงล่างให้ได้ก่อนนะครับ ทำโครงและช่วงล่างให้ได้ก่อน พอเราทำได้แล้วปุ๊บเรามาทำด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีเฟือง เฟืองมอไซค์เก่านี่แหละ มีโซ่ ที่เราทำตามจินตนาการของเราเลย เราจะใส่อะไรไปมั่งสปงสปริงเราก็ใส่ไป เราอยากได้แบบไหนเราก็ใส่ทั้งสองด้านเลยครับ ใส่ทั้งสองด้าน พอใส่ทั้งสองด้านเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทำด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กบางๆก็ได้ แผ่นเหล็กบางหน่อย เอาแค่ หนึ่งมิลพอ แล้วเรามาเชื่อมใส่ แล้วเราก็ใส่โซ่ด้านบนอีกทีนึง เป็นละเป็นร่องแบบนี้ และขั้นตอนที่สองขั้นอีกขั้นตอนที่สาม ทำหัว หัวก็จะเป็นเฟืองสตาร์ทของมอไซค์ครับ ที่มันไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ามันเสียแล้ว เราก็เอามาใส่ ทำเป็นรูปทรงให้มันเหมือนปืนมากที่สุด ให้มันเหมือนหัวรถถังมากที่สุด แล้วก็ดัดแปลงเลยจินตนาการเลยว่าเราจะเอาแบบไหน อยากได้แบบไหนเราจะเติมตรงไหนเข้าไปบ้าง เราก็คิดเอาตามที่เราถนัด หรือว่าวัสดุที่เราหาได้ใกล้ตัว มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ แล้วก็สามารถหมุนได้ แล้วก็วิ่งได้ วิ่งได้ปกติ สามารถเข็นเล่นได้จริง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ